สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Crush เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่หลงรักผู้ชายอย่างหัวปักหัวปั๊มเธอทำทุกอย่างทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คาดไม่ถึง แล้วตอนจบของเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่อง ได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิป ผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้ว เพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เด็กน้อยสองคน ทั้งคู่ขึ้นไปนั่งเล่นด้วยกันอยู่บนหลังคา ฝ่ายของเด็กผู้ชายก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว เด็กหญิงสงสัยก็เลยถามเขาว่าเขาอะยิ้มทำไม เด็กผู้ชายก็ไม่ยอมพูด เด็กหญิงก็เลยบอกว่า งั้นฉันขอซื้อความลับของเธอละกัน เด็กชายก็เลยยอมบอกไปว่า เขาได้ไปจูบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วตอนนั้นนะครับ สีหน้าของเด็กผู้หญิงก็เริ่มเปลี่ยนไปทันที แล้วทีนี้เด็กผู้ชายก็ขอซื้อความลับของเธอกลับบ้าง เด็กหญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าก็แกจูบผิดคนไงล่ะ แล้วก็ได้ถีบเด็กชายคนนั้นจนเกือบตกจากหลังคา ข้อหาที่ไปจูบกับเด็กผู้หญิงคนอื่น จากนั้นเรื่องราวก็กลับมาสู่ในยุคปัจจุบัน และผู้ชายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าสกอต เขาเป็นหนุ่มที่หล่อมาก เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน เรื่องสาวๆคงไม่ต้องพูดถึง และในการแข่งขันครั้งนี้ ตัวเขาก็เรียกได้ว่าเป็น Man of the Match เพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังกัดฟันเล่นต่อจนจบเกม แถมยังทำประตูให้กับทีมได้อีก หลังจบเกมแล้วบ็อกที่เป็นเพื่อนนักฟุตบอลในทีม ก็ได้ชวนเขาไปงานเลี้ยงฉลองชัยชนะด้วยกัน แต่เขาก็รับปากส่งเดชไป เพราะจริงๆแล้ว เขาไม่ชอบไปงานปาร์ตี้เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ชอบเข้าสังคมด้วยบ็อกก็เลยเอาถุงมาครอบหัวของเขานะครับ แล้วก็ลักพาตัวเขามาที่งานปาร์ตี้ แล้วที่งานเลี้ยงสกอตก็ได้เดินตามหาจูน ซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิท พอเจอกันแล้ว ทั้งคู่ก็ออกมาด้านนอกงานด้วยกันสองคน ในระหว่างนั้นบ็อกก็ได้ท้าสกอตให้วิ่งแข่ง แต่แล้วสกอตก็ได้เสียหลักล้มลงกับพื้น และในการหกล้มครั้งนี้ก็ทำให้สกอตขาหัก และมันมีผลต่อการเล่นฟุตบอลของเขามาก และเวลาก็ผ่านไปถึง 6 เดือน สกอตเขาเริ่มกลับมาวิ่งอีกครั้ง เพื่อที่จะได้กลับมาฟิตร่างกายให้เหมือนเดิม วันนั้นเขาวิ่งผ่านหน้าบ้านของเบส เพื่อนร่วมห้องเรียน เมื่อเธอเห็นเขาวิ่งผ่าน เธอก็แสดงอาการประหลาดๆออกมา ตั้งแต่ไปค้นหาวิธีการจูบ แล้วทดลองจูบกับกระจกเพื่อเป็นการซ้อม พอสกอตกลับมาถึงบ้าน เขาก็เจอกับพ่อ ทั้งคู่นั่งเล่นหมากรุกด้วยกัน พ่อของเขาก็เลยพูดด้วยความเป็นห่วง เพราะจริงๆ แล้วขาของเขาอ่ะจะต้องใช้เวลารักษาถึง 2 ปี แต่นี่ยังไม่ถึง 2 ปีเลย สกอตก็ออกมาวิ่งซะแล้ว แต่ความจริงนะครับ สกอตน่ะเขาไม่ได้อยากเป็นนักกีฬาสักเท่าไหร่ แต่เพราะว่าครอบครัวของเขามีฐานะค่อนข้างยากจนทำให้เขาต้องใช้ความเป็นนักกีฬา สอบชิงทุนเข้าเรียนในโรงเรียนดีๆ ให้ได้ สกอตนั้นน่ะชื่นชอบการวาดรูปมากๆ แล้วเวลาที่เขาวาดรูปเสร็จ เขาก็มักจะเอารูปเหล่านั้นไปทิ้งถังขยะ และเบส สาวที่แอบชอบเขาก็จะไปคุ้ยถังขยะ หยิบรูปที่เขาขยำทิ้งขึ้นมาเก็บเอาไว้ วันต่อมาหลังจากที่สอบเสร็จแล้ว สกอตก็ได้เดินมาที่ล็อกเกอร์ ก็พบว่ามีคนเขียนจดหมายรักแอบใส่เอาไว้ในล็อกเกอร์ของเขาด้วย แล้วเย็นวันนั้นเขาก็ไปออกวิ่งอีกครั้ง แต่เขาได้ไปชนกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแอนดี้ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ร้านกาแฟที่เบสทำงานอยู่ พอแอนดี้เดินกลับเข้ามาในร้านกาแฟที่เธอทำงาน เธอก็ได้ชวนเบสคุยเรื่องของสกอต แต่เบสก็เริ่มชักสีหน้าไม่ค่อยพอใจ และในร้านกาแฟนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่แอบชอบเบสอยู่ซะด้วย หลังจากที่แอนดี้ว่างจากงานที่ทำในร้านกาแฟ เธอก็มายืนดูโน้ตบุ๊กของเบสที่เปิดอยู่ เธอเห็นคำพูดของเบสเหมือนคนที่กำลังตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง และเมื่อเธอถามขึ้นมาเบสก็เลยบอกว่ามันเป็นบันทึกการตกหลุมรัก จากนั้นเธอก็รีบพับโน้ตบุ๊กเก็บทันที แอนดี้ก็เลยเตือนเบสด้วยความเป็นห่วง เธอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะรักใครก็อย่าให้มันมากจนเกินไป แล้วเธอก็ยังชวนเบสคุยว่าเมื่อก่อนนี้เธอเองก็เคยแอบปลื้มใครคนหนึ่งมากเหมือนกัน ถึงขนาดที่ว่าพยายามไปตีสนิทกับแฟนของเขาเลย เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วในคืนนั้นนะครับเบสก็ได้มาแอบดูสกอตที่กำลังฝึกซ้อมบอลอยู่คนเดียว และเมื่อสกอตกลับมาถึงบ้าน เขาก็มาหยิบกุญแจบ้านที่ซ่อนไว้ใต้รูปปั้นเต่าหน้าบ้าน ตอนนั้นเองจูนก็ได้โผล่มา เธอเป็นคนเอากุญแจบ้านของเขาไป จูนถามเขาว่าเขาหลบหน้าเธอทำไม สกอตก็บอกไปว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่าง เพราะว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นตัวจริงของทีมฟุตบอลเหมือนเดิม จูนก็เลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วเธอก็แค่อยากกลับมาทักทายเขาเหมือนเดิมเท่านั้น แล้วทั้งคู่ก็ได้ขึ้นไปนัวเนียกันบนห้อง จนกระทั่งเสียงพ่อของสกอตดังขึ้น เขาพยายามจะผลักเธอให้ออกไป เพราะไม่อยากให้พ่อรู้ แต่จูนเธอยังคงพยายามที่จะนัวเนียกับเขาต่อไป แล้วในจังหวะที่ทั้งสองคนต่างก็หันหลังให้กันเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้า จูนก็ได้ใช้จังหวะนั้นนั่นเองนะครับ แอบถ่ายรูปของเธอกับเขาที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยกันอยู่ และเมื่อจูนเดินออกมาถึงหน้าบ้าน สกอตก็เดินตามมาติดๆ เขาบอกกับเธอว่าจริงๆ แล้วเขาก็ต้องการเธอเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาอยากให้เป็นเพื่อนกันไปก่อน ตอนนี้เขามีเรื่องเครียดมากพออยู่แล้ว จูนก็บอกว่าเธอเข้าใจเขาดี ทางด้านเบส เธอก็ได้แอบตามจูนจนมาถึงบ้านนะครับ จากนั้นเธอก็ได้เข็นจักรยานกลับบ้านของตัวเอง ระหว่างทาง เธอก็ได้เจอกับเจฟฟี่ที่ได้มาดักรอเธออยู่ เจฟฟี่ถามเธอว่าพ่อแม่ของเธอไปไหน เพราะว่าเขานั่งรอเธอมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เห็นมีใครกลับมาบ้านเลย เบสก็เลยบอกกับเขาไปว่าพ่อแม่ของเธอเป็นคนเขียนหนังสือท่องเที่ยว พวกเขาก็เลยต้องเดินทางกันอยู่ตลอดเวลา เจฟฟี่มาส่งเบสถึงหน้าบ้าน เธอรีบปิดประตูใส่เขา แต่ว่าเขาก็เอาขาขัดประตูเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเขาได้ก๊อปปี้เพลงให้เธอฟังด้วย ตอนแรกเบสก็ตั้งใจว่าจะไม่รับ แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจรับมันเอาไว้ เพื่อให้เขารีบๆกลับบ้านไป ซึ่งเจฟฟี่นี่ก็คือคนในร้านกาแฟนะครับที่แอบชอบเบส แล้วในคืนนั้นเบสก็เอาแต่นั่งเปิดรูปภาพของจูน ดูซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครเดาใจเธอออกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากวันนั้นเบสก็ได้มาแอบดูสกอตวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้า เธอทำแบบนี้อยู่ทุกวันจนคล้ายกับว่าเธอเป็นคนโรคจิตไปซะแล้ว และในห้องฟิตเนสสกอตที่กำลังออกกำลังกายอยู่ เขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขายังแข็งแรงไม่พอในการใช้เครื่องออกกำลังกายที่มันต้องใช้แรงเยอะๆ เพราะตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนกำลังแอบดูเขาอยู่ แต่เมื่อเขาหันไป เขาก็เห็นบ็อกเพื่อนของเขายืนอยู่ข้างหลัง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันออกจากห้องฟิตเนส สกอตก็มาขึ้นรถของเขา ส่วนบ็อกก็วิ่งออกกำลังกายขึ้นลงบันไดอยู่ สกอตขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้ทันสังเกตว่ากระจกรถของเขามีใครบางคนเอานิ้วมาวาดรูปหัวใจเอาไว้ด้วย ส่วนบ็อกวิ่งต่อไปได้สักพักหนึ่งก็มีใครบางคนเอามือมาคว้าข้อเท้าเขาเอาไว้ทำให้เขาหงายหลังตกบันไดหัวฟาดพื้น แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับเบสได้นัดสกอตให้ไปเจอกับเธอที่สระว่ายน้ำเบสเธอแต่งตัวมาซะสวยเลย แต่ว่าสกอตไม่ได้มาตามนัด เธอเสียใจมาก พอกลับมาบ้าน เธอก็เลยเอาชุดมาเผาทิ้ง วันต่อมาสกอตก็ออกมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิม เขาได้ชนเข้ากับเบส ทั้งคู่ก็เลยได้พูดคุยกันพักหนึ่ง แล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เธอได้อยู่ใกล้ชิดกับสกอต แล้วนั่นมันก็ทำให้เธอดีใจมาก ในคืนนั้นสกอตได้โพสต์ข้อความว่าเขาจะไปดูหนังข้างนอก เบสก็เลยแต่งตัวซะสวยเลยนะครับ มารอเขาที่หน้าโรงหนัง เธอมโนว่าเธอได้เข้าไปดูหนังกับเขาอย่างโรแมนติก แต่ความจริงก็คือสกอตได้มาดูหนังกับจูน มันก็เลยทำให้เบสเสียใจมาก แล้วในคืนนั้นเอง ขณะที่พ่อของสกอตนอนหลับอยู่บนโซฟา ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านของเขา แล้วเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน จนกระทั่งสกอตกลับมาถึงบ้าน เธอก็แอบมองเขา ตอนเขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า และยังมองดูเขาจนกระทั่งเขานอนหลับไป จากนั้นเธอก็ได้ใช้มือสัมผัสที่หน้าท้องของเขาเบาๆ แล้วลูบไปที่เส้นผม แต่ตัวของสกอตเองนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัว ก่อนจะกลับ เธอยังหยิบรูปครอบครัวของเขาติดมือกลับบ้านไปด้วย วันต่อมาเบสมาที่ร้านกาแฟ เธอได้เจอกับแอนดี้ที่กำลังทำงานอยู่ และดูเหมือนว่าเจฟฟี่ก็จะมารอเธอที่นี่ทุกครั้ง ในวันที่เธอมาทำงานด้วย จนเบสเริ่มรู้สึกรำคาญ ในวันนี้เจฟฟี่มาชวนเธอไปออกเดท เบสตั้งใจจะปฏิเสธ แต่แอนดี้ก็คะยั้นคะยอเห็นดีเห็นงามด้วยกับการออกเดทในครั้งนี้ เบสก็เลยจำใจต้องไปออกเดทกับเจฟฟี่นะครับ ทั้งสองคนพากันไปกินพิซซ่าที่กลางป่า เจฟฟี่รอจังหวะอยู่นาน เขาพยายามจะเข้าไปจูบเบส แต่เธอก็ไม่ยอม เขาบอกกับเธอว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมเปิดโอกาสให้เขาบ้าง แต่สิ่งที่เธอตอบกลับไปทำให้เขาต้องนิ่งอยู่นานเลย เพราะเธอบอกว่าคนเราอะเลือกไม่ได้หรอกนะ ว่าจะชอบใครหรือไม่ชอบใคร แล้วเบสก็ได้เดินจากไป แล้วพอเธอมาถึงบ้าน เธอก็ได้เอารูปของจูนกับสกอตไปตัดต่อ เปลี่ยนเป็นรูปของเธอแทน และเช้าวันหนึ่งจูนตื่นขึ้นมา เธอก็พบว่ากระจกที่บ้านของเธอมีคนมาเขียนว่าเขาเป็นของฉัน จูนก็เลยเอามาให้สกอตดู เขาคิดว่าจูนเป็นคนเขียนเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจทำให้จูนนั้นโกรธมาก ต่อมาสกอตก็ได้เดินมาในร้านกาแฟ เขามาเจอกับครูบราวน์ซึ่งเธอก็ชอบอ่อยสกอตซะเหลือเกิน เธอชวนให้เขามานั่งที่โต๊ะเดียวกันกับเธอ เธอบอกกับเขาว่าในวันสอบวันนั้นน่ะเธอรู้หมดทุกอย่างว่าเขาแอบดูเฉลย เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมในเมื่อครูรู้ว่าเขาแอบดูเฉลย แล้วยังให้เกรด A กับเขาด้วย ครูบาก็เลยบอกว่าเธอเห็นสกอตวิ่งผ่านบ้านทุกวัน เธอก็เลยบอกให้เขาเอานิยายไปอ่านเรื่องหนึ่งแล้วกลับมาบอกเธอด้วยว่าเขาคิดยังไงกับตอนจบของนิยายเรื่องนี้ และเมื่อสกอตเดินผ่านเบสกับแอนดี้เขาก็ได้พูดทักทายเบสขึ้นมา จังหวะนั้นเองเบสก็ดันพูดออกมาแบบแสดงอาการหึงหวง จนแอนดี้รู้สึกตกใจ และท่าทางหึงหวงของเบสนั้นทำให้สกอตเข้าใจได้เลยว่าจดหมายที่อยู่ในล็อกเกอร์ของเขาจะต้องมาจากเธอแน่นอน เขาก็เลยบอกให้เธอเลิกยุ่งกับเขาซะ และเมื่อเบสทำให้เขาเข้าใจเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในวันนั้นสกอตก็เลยได้ไปขอโทษจูน เรื่องที่เขาบอกว่าเธอเขียนข้อความบนกระจกเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจ จนจูนได้โกรธเขาไป เช้าวันต่อมาขณะที่ครูบาออกมาวิ่งตามปกติเหมือนเช่นเคย แต่ก็มีใครบางคนกำลังแอบดูเธออยู่ตรงบริเวณด้านหลังต้นไม้ จากนั้นคนคนนั้นก็ได้ใช้ไม้ฟาดไปที่หน้าของครูบราวน์จนเธอเสียชีวิตไป แล้ววันหนึ่งนะครับ ขณะที่สกอตกำลังออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนส เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาจับที่หัวของเขาจากทางด้านหลัง เขาตกใจมาก จนออกกำลังกายผิดท่าแล้วล้มลงไป เมื่อเขาหันกลับไปดู ก็พบว่าประตูโรงยิมมันเพิ่งถูกปิดลงไป จากนั้นสกอตก็ไปว่ายน้ำต่อ แต่เขาก็ดันทำมือถือตกน้ำไป เขาเอามือถือไปซ่อม เพื่อที่จะกู้ข้อมูลคืน แต่แล้วเขาก็เห็นว่ามีคนนำภาพของเขากับจูนออกไปเผยแพร่ จนทำให้จูนไม่คุยกับเขาอีกเลย แล้วสกอตก็เดินไปต่อว่าเบสที่ในร้านกาแฟซะยกใหญ่ เบสบอกกับเขาว่าเธอควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเจฟฟี่เห็นว่าเธอกำลังโดนต่อว่า ก็เลยพยายามจะเข้ามาช่วยนะครับ สกอตก็ได้ต่อยหน้าเจฟฟี่ไปทีหนึ่ง แล้วในคืนนั้นเบสก็มาปลอบใจจูน แล้วก็เช็ดน้ำตาให้จูน พร้อมกับแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พอเบสกลับไปแล้ว จูนก็มานอนพักสายตา เธอก็ถูกใครคนหนึ่งเอาหมอนกดที่หน้าของเธอ จนทำให้เธอเกือบตาย จูนพยายามเดินออกไปขอความช่วยเหลือ จนมาเจอกับสกอต แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง สกอตก็คิดว่าเบสต้องเป็นคนทำแน่ๆ แต่จูนเธอไม่อยากจะเชื่อเลย เพราะว่าเบสเพิ่งจะปลอบใจเธออยู่เมื่อกี้นี้เอง สกอตให้สัญญากับเธอว่าเขาจะเป็นคนจบเรื่องนี้เอง เขาเลยรีบขับรถออกไป แต่ทว่าเขาดันขับรถไปชนเข้ากับรถจักรยานของแอนดี้ เขาลงมาช่วยเธอ แล้วเห็นว่าแอนดี้เลือดออกมาก แถมจักรยานก็พังอีก เขาก็เลยอาสาจะพาแอนดี้ไปส่งที่บ้าน แล้วในจังหวะที่สกอตเผลอนะครับ แอนดี้ก็ได้ใช้ไม้ฟาดไปที่หัวของเขา จนเขาสลบไป แล้วภาพเหตุการณ์มันก็ได้เฉลยให้สกอตรู้ว่าคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตายของครูบราวน์การนำภาพเปลือยของจูนออกไปเผยแพร่ หรือแม้แต่กระทั่งเหตุการณ์ที่เขาขับรถชนเธอในคืนนี้ ทั้งหมดมันเป็นฝีมือของแอนดี้ล้วนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับเบสสักนิด และเมื่อสกอตฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าแอนดี้ได้ขังเขาไว้ในห้องที่ชั้นใต้ดิน เขาพยายามที่จะต่อสู้ขัดขืน แต่ว่าแอนดี้รู้จุดอ่อนของเขานะครับ เธอทำให้ขาของเขาหัก แล้วจากนั้นเธอก็ได้ใช้ยาระงับประสาทของเธอ ฉีดเข้าไปในตัวของสกอตทำให้เขาสลบลงไปอีกครั้ง สักพักก็มีเพื่อนชายมาหาแอนดี้ที่บ้าน เขาเข้าใจว่าเธอคงจะโกรธอะไรเขาสักอย่าง เขาก็เลยพยายามที่จะมาง้อ จนแอนดี้รู้สึกรำคาญ เธอก็เลยใช้มีดแทงเพื่อนชายคนนั้นตายไปเลย ทางสกอตก็เลยต้องรับศึกหนัก แอนดี้พยายามบังคับให้เขาวาดรูป เพราะว่าเธอไปเห็นว่าเขาได้วาดรูปผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยื่นข้อเสนอให้กับสกอตว่า ถ้าหากเขาวาดรูปเธอบ้าง เธอจะยอมปล่อยเขาไป สกอตก็ยอมทำตามที่เธอบอกนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาวาดรูปเสร็จ รูปที่วาดออกมา มันก็ไม่ถูกใจแอนดี้ เธอก็เลยฉีกรูปภาพทิ้งไป แล้วบังคับให้เขาวาดรูปใหม่ แต่สกอตไม่ยอมให้เธอบังคับอีกต่อไปแล้ว เขาพยายามต่อสู้กับเธอ จนเขาหาจังหวะที่แอนดี้พลาดล้มลง เขาก็เลยประคองตัวเองกลับขึ้นมาทางด้านบนของบ้าน แล้วในจังหวะนั้นเองเบสก็ดันมาหาแอนดี้ที่บ้านพอดี เพราะว่าเธอตั้งใจจะมาปรึกษาเรื่องความรัก เมื่อเธอเห็นว่าสกอตโดนทำร้ายมากขนาดนี้ เธอก็เลยพยายามช่วย เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ว่าแอนดี้ก็เดินมาเห็นพอดี เธอก็เลยเข้ามาทำร้ายเบส และตั้งใจจะฆ่าให้ตาย แอนดี้นั้นนะครับไม่รู้ว่าเบสมากับเจฟฟี่ด้วย เขาได้เข้ามาช่วยเบส แล้วทั้ง 3 คนก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด นั่นทำให้เบสซึ้งใจในความดีของเจฟฟรีย์ แล้วทั้งคู่ก็เริ่มต้นคบหากัน ส่วนสกอตก็เริ่มคบหาดูใจกับจูนจนได้ ทางด้านแอนดี้ เธอถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบ้า ขณะที่หมอสอบถามเรื่องราวของเธอ นั่นก็เลยทำให้เรารู้ว่าเด็กหญิงตอนต้นเรื่องที่ถีบเด็กชายบนหลังคาบ้านคนนั้น ก็คือตัวของแอนดี้นั่นเอง และสกอตก็ไม่ใช่ผู้ชายคนแรกที่แอนดี้พยายามจะฆ่า แต่มีผู้ชายอีกหลายคนก่อนหน้าสกอตที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มากันหมดแล้ว แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปสิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้นะครับ การที่ใครคนหนึ่งมีความรักแล้ว มุ่งอยู่แต่ความรักแบบนั้น ผลสุดท้ายเมื่อมันไม่สมหวัง สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือความผิดหวัง และมันจะทำลายชีวิตของคนคนนั้นลงไปได้ ถึงแม้ว่าแอนดี้นะครับเธอจะเป็นโรคประสาท ซึ่งมันก็อาจมีสาเหตุมาจาก เธอเป็นคนที่ขาดความรักมาก่อน ขาดการให้ความอบอุ่นจากคนใกล้ตัว มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ